บ่ได้มาย่างป่านี่สี่มื้อ เห็ด พิษสมเพิ่นแอบมาเกิด <laughs> มาเกิดแต่ก็บ่งามปานใดค่ะ หลินจือยังอยู่อยู่ค่ะ นั่น บ่กล้าเปิดหญ้าออก ให้หญ้าปกเพิ่นไว้นั่น นั่นอีกดอกหนึ่งค่ะ นั่น มาอีกป่าหนึ่งนี่ค่ะ มาพ้อแม่ไก่ หันหน้าออกถนนเลยอะ มีอีกบ่ คันพ้อดอกหนึ่งแล้วต้องย่างอ้อมต่อเบิ่ง เดี๋ยวไปหาไปเบิ่งอันขาวๆใบไม้อีหลีค่ะ ผู้เฒ่าตาบ่ดี กับพี่ผู้นั้นคือกัน <laughs> อายุห่างกันปีเดียว ตาพอๆกันเลยค่ะ อันนี้แม่นเสื้อแม่ไก่บ่บุ น้อยก็ตัดแด้บาดนี้ค่ะ นั่นล่ะ เอาอันนี้ไว้ค่ะนี่ ตัดจังซี่ละตัดถูก ยังน้อยๆอยู่ พอยางออกมาจากหม่องแรคคูนหม่องนึงหันค่ะ พุ่นน่ะแรคคูนอยู่หม่องหันล่ะค่ะ พ้อเห็นสีน้ำตาล จักแม่ เขาโอ้ยังบ่หลุดเด้อล่ะค่ะ มานี่ เดี๋ยวกันค่ะ เดี๋ยวกัน เมื่อแม่นี่แรคคูนยางมาบ่ มานี่ เอาฝ้าวเด้อค่ะ น้องมานี่ เอาฝ้าวเด้อค่ะ เลยตัดให้เบิ่งบ่ได้ ไปเบิ่งแรคคูนก่อนสั่น โอ้ แสดงเราเราหนีไปแล้วค่ะ อ๋อ เรายังอยู่หันอยู่ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเราคือจังสั่น จังสี่ตะลำ หมาย่านหมาแลนมาบัดนี้ และคุณ และคุณ น้อง โอ้ยโอ้ย แสดงหมาไว้กับแอว เดี๋ยวกันนะนี่ คันบ่ผูกแลนไปใส่เขาอีหลี โอ้ย อันนี้กะ จังซี่ล่ะค่ะ อันนี้เพิ่นเฒ่าล่ะ เนี่ยค่ะก็ยังกินได้อยู่บ่ทันเน่าเด้อค่ะบ่ทันเน่า เนี่ย แต่ว่าเฒ่าเต็มที่แล้วค่ะ กลับมา ไปเบิ่งเลาะหาเห็ดวังหันข้าวเดียวบ่โดนค่ะ เรายังหายใจอยู่เด้อค่ะ นะคุณ นะคุณ อย่านะ ไล่หมาค่ะ ลองเอาไม้นี่เคลียร์เล่าดูนะคุณ คุณจ๋า อย่านะ อย่านะ เศร้าซะเด้ออีหล่าเด้อ เศร้าซะเด้อนางน้อย นี่ <laughs> น้ำมูกย่อยเด้อค่ะ โอ้ย ใจบ่ดีใจบ่สำบาย เห็นแล้วซอยบ่ได้มันบ่สำบายใจตัวค่ะ ขอให้เราเป็นทรงเราเป็นจั่งซี้ซื่อๆซะค่ะ เว้ย เราแนมเห็นหมา เราแนมเบิ่งหมา เป็นตาลิโตน แรคคูนบ่แม่นสัตว์ดุร้ายเด้อค่ะ เขาจะอยู่เชื่องๆจั่งซี้ บ่สำบายใจค่ะ ขอระบายแหน่เด้อค่ะ บ่สำบายใจตรงที่ว่าพ้อแล้ว คันแม่นเขาป่วยแล้วซอยเขาบ่ได้จั่งซี้น่ะค่ะ ขออย่าป่วยเด้ออีนางหล่าเอ้ย แล้วจ้องหมา หมาก็จ้องเรา เศร้าซะเด้อ เศร้าซะอีหล่า ย่างต่อกันเด้อหล่าเอ้ย เศร้าซะ ยังบ่เน่าเด้อค่ะ ขาวๆนั่น เป็นสปอร์ แต่ว่าอันนี้ อันนี้บ่แน่ใจค่ะ ว่าเน่ายัง งามบ่ค่ะ โห พุ่นน่ะ โอ้ย งามแท้ พ้อเพิ่นทุกเทื่อเลย บัดที่แม่ไก่นะ คือบ่มาให้เห็นแน่ เบิ่งค่ะเนี่ย อยู่นี่อีกเด้อค่ะ นี่มีคนตัดไปแล้วเด้อค่ะ นั่น นั่นน่ะ มองหันน่ะ มีคนตัดไปแล้ว โอ้ย งามหลาย นี่ นู่นอันนั้นค่ะ คนตัด อันนั้นก็น้อยๆ บัดใหญ่ขึ้นนี่เต็มขอน เต็มขอนเลยเด้อค่ะ อีกสามมื้อ โอ้ยงามเด้ ทางนี้มีบ่ทางล่าง นะคะทางนี้ โอ้ยก็มางามแท้ พุ่นอันนึงของเพิ่นน่ะ นั่นค่ะ สีส้มกับเหลือง โอ้จักดอกแล้วบ่มื้อนี้จำบ่ได้ค่ะที่พ่อเพิ่นน่ะ เบิ่งเด้อค่ะ สิตัดให้เบิ่งเด้อค่ะกอเนี่ย ก่อนตัดก็ชมความงามซะก่อนพุ่นน่ะ เบิ่งค่ะ งามหลาย งามอีหลีเด้อเนี่ยค่ะ ได้ฝนก็แห้งจะเกิดมาอีก พุ่นน่ะกันพุ่นน่ะ ขนยาวไว้ไว้ค่ะบ่ทันพอเดือนคือเดือนหนึ่งแล้วบุ ค่าตัดแพงคือหยังนี่ สิตัดให้เบิ่งเด้อค่ะบาดนี้ อย่าเอาเป็นช่อเถอะค่ะตัดเอาซะ เห็บคือแมงมุม ทุกมื้อนี้ บ่ค่อยย้านเห็บปานใด แต่ก็ป้องกันอยู่เดะล่ะค่ะฉีดสเปรย์แล้วก็เอาถุงเท้านั่นคลุมขากางเกง พุ่นน่ะอ่อนขนาดเลยค่ะ อ่อนขนาดเลย ได้หิ้วหนักอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งดูค่ะความอ่อนของเห็ด พุ่นน่ะ อันนี้ให้ใหญ่ ให้เพิ่นใหญ่ เอาไปต้อง พยายามกินเพิ่นให้ได้ บ่แม่นว่าตัดไปแล้วเอาเอาไปทิ่มค่ะ พุ่น ฝรั่ง จังแม่นฝรั่งคือพวกใดดอกที่มาตัดไปก่อน นั่นแฮงเฉือนเอาไปเลย เฉือนเงาไปเลยค่ะ ในหิวนักเอียมันก็คือเนื้อไก่วะคะเนี่ย นะ พูดนะ สะอาดหลาย สดพร้อมสะอาดพร้อม นี่ล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อสิมาจอบส่วนมากที่ตัดตัดไปค่ะแม่นจะเหลือไว้จังซี่ฮื้อจังซี่จังซี่ค่ะเหี่ยวทิ่มเบิด เหี่ยวแห้งไปเบิดเลยบาดนี้ไปตัดกอพุ่นบาดนี้ค่ะนี่ อันนี้บ่ตัดให้เบิ่งดอกเด้อค่ะเพราะว่าน้อยโพด เพิ่นน้อยโพดค่ะ ให้เข้าเจ้ามาเอาไปซะ นั่นเห็นบ่ค่ะห้อยเข้ามา เขาเขาปาดไปเลยเด้นั่น เอาไว้นี่ล่ะค่ะ คือแม่นเขาตัดมาแล้วเขามาย่นทิมสมบอก มาเป็นตะนายแท้ค่ะยังอ่อนๆอยู่เด้เนี่ย มึงดู สงสัยตัดมาแล้วย่นทิม หางไก่ง่วงกำลังเกิด แต่บ่หลายเด้ค่ะปีเนี่ย